นี่เปิดปีมาก็เจอ item ที่แบบเป็น favorite เลยนะเครื่องสำอางซองที่แบบค่อนข้างดีแล้วก็คุ้มราคามากเลยนะ ทุกคนต้องรู้จักแบรนด์ Smooto แน่นอนนะคะโอ้มีความเกาอ่ะมีความแบบเอ้ยสวยใดๆฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมากับคลิปถูกและดีในเซเว่นนะคะ พวกครีมซองต่างๆนะคะ แล้วที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ คือพิมพ์รวบรวม item ที่ราคาไม่เกิน 100 บาทมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าถูกและดีราคาน่ารักในเซเว่นเนี่ยจะมีตัวไหนบ้าง ไปดูกันเลยจ้า มาค่ะเรามาเริ่มที่หมวดสกินแคร์กันก่อนเลยนะคะ ก็จะบอกว่าในปี 2022 นี้นะคะ พิมก็ใช้สบู่ล้างหน้าของ Smooto ทุกคนที่มีขายในเซเว่นนะคะ นี่เปิดปีมาก็เจอ item ที่แบบเป็น favorite เลยนะ อันนี้ก็คือเป็นสบู่ล้างหน้าของแบรนด์ Smooto นะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องถูกและดีในเซเว่นนะคะ ทุกคนต้องรู้จักแบรนด์ Smooto แน่นอนนะคะ เพราะว่าราคาเขาน่ารักมากๆ อันนี้หลักๆที่พิมชอบเลยนะคะ คือเขาออกมา 2 สูตรด้วยกันทุกคนแบบตอบโจทย์ปัญหาผิวเลยนะคะ ก็เนี่ยมีสูตรที่เป็นหน้าใสไวเวอร์นะคะ ตัวมะเขือเทศตัวนี้แล้วก็มีสูตรหน้าใสไม่สิวนะคะ ที่เป็นตัวอะโลเวล่าตัวนี้เนาะอย่างตอนนี้พิมพ์ใช้ตัวที่เป็นสูตรหน้าใสไวเวอร์อยู่นะคะ คือเขามีสารสกัดจากมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ แล้วก็คอลลาเจนนะคะ มันก็ทำให้บำรุงผิวหน้านะคะ ให้ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ เขาก็จะไปช่วยปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอแล้วก็เรียบเนียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่พิมพ์ชอบเลยคือเขามีอันนี้มาให้ทุกคน อันนี้คือเป็นตะข่ายตีฟองนะคะ คือพอมีตะข่ายตีฟองอะทุกคนฟองเขาก็คือนุ่มมากๆ แล้วก็ไม่บาดผิวหน้าเลย เวลาที่ใช้สบู่ล้างหน้าอะไรพวกนี้พิมจะมีความรู้สึกว่าพอล้างหน้าเสร็จนะหน้ามันต้องมีความตึงมีความเอียดแน่เลยพิมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้สบู่ล้างหน้าเนาะแต่กับตัวสบู่ของ Smooto ตัวนี้นะคะเขาแบบยังคงความชุ่มชื้นอยู่ในผิวเนาะไม่ได้แบบแห้งตึงเอียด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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกเลยนะคะว่าเขาทำความสะอาดหน้าได้ดีนะคะ แล้วก็ผิวอ่ะมันดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆอ่ะก็อย่างที่บอกเนาะเขามีสารสกัดจากมะเขือเทศแล้วก็คอลลาเจนนะคะ ก็สำหรับใครที่มีสิวนะคะ ก็ลองดูสูตรนี้นะคะ สูตรหน้าใสไม่สิวนะคะ ใครที่แบบอาจจะมีสิวขึ้นบริเวณหน้าอกบริเวณหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูสูตรนี้นะซองละ 59 บาทนะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าล้างได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวเลยนะซื้อมาเป็นแบบ 2 in 1 เลยนะคะอ่ะเรื่องล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็มาเรื่องของตัวบำรุงมั่งนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ Nami I'm Fresh Jeju Vitamin C Brightening Gel นะคะ ชื่อยาวมากพิมขอเรียกสั้นๆว่านอนเจลส้มนะ ตัวเนี้ยทุกคนพิมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าหลังซองเขาเขียนว่า 9 in 1 นะคะ ก็คือใช้ทาได้พอกได้แต้มได้แล้วก็ใช้ได้ทั่วร่างกายเหมือนกันเลยนะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือเขาเป็นเจลวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันเนาะว่าสกินแคร์หรือว่าอะไรที่มีส่วนผสมของวิตามินซีเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส แล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำนะคะ แต่คือตัวนี้เขาไม่ได้มีแค่วิตามินซีทุกคนเขามีกลูตาไทโอนนะคะ แล้วก็วิตามิน B3 เข้ามาด้วยนะคะทำให้เพิ่มในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียน อย่างที่บอกนะคะว่าเขาใช้ได้ทั่วร่างกาย9 in 1 นะเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็สามารถที่จะช่วยดูแลรอยคล้ำใต้ตาได้เนาะหรือว่าใช้แทนโลชั่นก็ได้นะคะ ทุกคนใช้ทาตัวได้นะคะทาแขนทาขาใครที่แบบไปทะเลมาแล้วโดนแดดเผาโดนแดด burn นะคะ เราก็ พอกอันนี้ไปนะคะทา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 ให้เขาอะแบบ healing ผิวของเราอะแล้วเขายังใช้กับส่วนอื่นๆได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นข้อศอกข้อพับรักแร้หรือว่าแม้กระทั่งขาหนีบอันนี้ก็คือใช้ได้บอกแล้วว่าคุ้มมากๆนะคะเพราะว่าเขาใช้ทาได้ทั้งตัวตั้งแต่หัวจะหลดเท้าแต่หัวไม่น่าจะได้ปะเนื้อเขานะคะก็จะเป็นเจลใสๆทุกคนแบบนี้เลยเนื้อบางเบามากนะคะทาลงไปแป๊บเดียวก็คือซึมเลยแต่นี่พิมพ์บีบออกมาเยอะไปหน่อยเขาก็จะมีแบบกลิ่นส้มอ่อนๆนะคะอันนี้ราคา49 บาทนะคะทุกคนคือคุ้มมากๆตัวนี้คือบอกได้เลยว่าคุ้มมากจริงๆต่อไปนะคะอันนี้เป็น Baby Bright Vit C and Yuzu Body Scrub นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวสครับที่มาในรูปแบบซองเนาะอันนี้เนี่ยเขาก็คือสครับได้ทั่วร่างกายนะคะแต่ว่าเหมือนกับที่เขาแบบเคลมอ่ะมันจะเป็นสครับรักแร้ร่องหนีบนะคะก็ใช้ตัวนี้ไปซึ่งนั่นแหละพอเขามีส่วนผสมของส้มนะคะมันก็จะทำให้สีผิวเนี่ยดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นแล้วก็เนื้อสครับของเขาอะทุกคนพอมันมีความเป็นเกลือนะคะมันก็จะมีความเนื้อละเอียดกว่าการเป็นน้ำตาลนะเพราะว่าถ้าเป็นน้ำตาลมันก็จะมีความแบบเนื้อค่อนข้างหยาบแล้วก็ใหญ่กว่านะคะกลิ่นของเขาก็คือจะเป็นกลิ่นส้มเลยทุกคนเวลาที่เราหลังสครับเสร็จอะเราจะรู้สึกได้เลยว่าแบบมันนุ่มมากๆลองดูนะถ้าซื้อสครับตัวนี้ไปนะคะแล้วก็ลองบำรุงต่อด้วยเจลส้มตัวนี้ของ Nami นะคะจะรู้สึกเลยว่าสีผิวเราอะกระจ่างใสขึ้นเร็วมากก็ลองไปดูกันนะคะอันนี้39 บาทนะคะในเซเว่นมาในหมวดเครื่องสำอางกันบ้างนะคะทุกคนนี่เลยอันนี้เป็น BB จาก Clear Nose นะคะแล้วก็รองพื้นจาก Super Shade นะคะมาพูดทีละตัวนะคะตัว BB จาก Clear Nose อ่ะอันนี้พิวชอบมากเพราะว่าเขาออกมาสำหรับคนเป็นสิวเนาะซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็ผสมคอลลาเจนมาด้วยนะคะแล้วก็มี SPF 50 นะคะแล้วก็มีว่านหางจระเข้ญี่ปุ่นนะคะอันนี้นะคะก็เป็นสูตรสำหรับผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะคือความเป็น BB อะทุกคนเขาจะมีความบางเบานะคะแต่อันนี้เขาเคลมมาว่าเขาสามารถที่จะปกปิดรอยสิวได้แต่พิมก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่มีรอยสิวหนักๆอ่ะตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้นนะแต่ว่าพิมชอบมากเลยทุกคนเพราะว่าเขามีว่านหางจระเข้ที่ผสมเข้ามาด้วยอะเนื้อ BB ของเขาเวลาลงผิวหน้านะคะมันจะมีความชุ่มชื้นนะทุกคนแล้วพอ finish ผิวว่ามันจะมีความเป็นแบบงานผิวที่ดูฉ่ำดูเป็นคนผิวดีมากเลยแต่ว่าหน้าซองอ่ะเขาไม่ได้มีเขียนแบบเบอร์0102อ่ะก็คิดว่ามันน่าจะออกมาเป็นสีเดียวนะคะซึ่งสีเนี้ยสำหรับพิมพ์อ่ะมันก็สว่างกว่าผิวหน้าพิมพ์ประมาณแบบครึ่งเฉดอ่ะแล้วพิมเป็นคนชอบลงผิวหน้าให้มันสว่างกว่าหน้าพิมพ์ประมาณครึ่งเฉดอยู่แล้วเพราะมันจะทำให้หน้าพิมพ์ผ่องนะคะซึ่งตัวเนี้ยสำหรับสีผิวพิมพ์อ่ะพิมพ์สามารถใช้ได้นะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นแบบผิวสองสีหรือว่าผิวคล้ำมาตัวนี้อาจจะแบบใช้แล้วมันน่าจะมีความลอยนะคะก็ต้องเลือกดูดีๆนะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ Super Shade นะคะเขาก็จะเป็นรองพื้นเลยนะคะเขาก็จะมีเนื้อค่อนข้างหนาอันนี้คือปกปิดได้เลยนะเพราะว่าเนื้อเขาแบบหนาเลยทีเดียวสีที่ใช้นะคะก็จะเป็น402เนาะ Natural Beige นะคะเรามาดูเนื้อของ Super Shade กันนะคะ ออกมาเยอะเกินแต่พิมรู้สึกว่า Super Shade อะเพื่อนๆที่ผิวสองสีอาจจะใช้ได้นะคะเนี่ยเขาก็จะมีความแบบติดเหลืองมากกว่าตัว Clear Nose นะมันก็น่าจะเข้ากับสีผิวคนไทยมากกว่านะคะตัวนี้เขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ควบคุมความมันนะคะซึ่งพิมใช้ไปแล้วนะคะก็รู้สึกว่าเขาก็คุมมันได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้คุมมันขนาดนั้นพิมรู้สึกว่าตัวนี้ปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะก็ถ้าใครนะคะที่อยากจะให้ความงานผิว สวยๆนะคะแล้วก็เป็นสิวเนี่ยก็ลองดูตัว Clear Nose นะคะถ้าสำหรับใครที่อยากได้ความปกปิดขึ้นมาหน่อยนะคะก็ลองดูตัว Super Shade นี้ได้นะจ๊ะทั้ง2ตัวนี้นะคะราคา49 บาทนะคะทุกคนลองดูนะจ๊ะในเซเว่นต่อไปนะคะก็ยังอยู่ในหมวดที่ปกปิดอยู่เนาะอันนี้ก็คือเป็น Sis2Sis Concealer นะคะอันนี้เขาออกมาด้วยกัน2สีด้วยกันนะคะถ้าพิมพ์จำไม่ผิดเนาะอันนี้พิมพ์ใช้เป็นสี02นะซึ่งสี02อะทุกคนเขาก็ค่อนข้างที่จะสว่างเหมือนกันนะซึ่งพิมพ์ว่าตัว Sis2Sis ก็เป็นเครื่องสำอางซองที่แบบค่อนข้างดีแล้วก็คุ้มราคามากเลยนะอย่างอันนี้ก็คือเป็นคอนซีลเลอร์ที่พิมพ์รู้สึกว่าเนื้อของเขาค่อนข้างทำการปกปิดได้ดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตัวนี้คือแบบสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์แล้วสีคือใช่สำหรับพิมพ์มากเลยนะ02เนี่ยก็ลองดูนะคะ Sis2Sis เขาก็ออกผลิตภัณฑ์มาเยอะมากเหมือนกันนะแล้วก็เนี่ยทุกคน Sis2Sis อีกตัวนะคะอันนี้เป็น Sis2Sis Lip Eye Cheek นะคะสามารถทาปากก็ได้ทาเป็นอายแชโดว์ก็ได้นะคะหรือว่าจะแบบแต้มเป็นแบบ blush on ก็ได้นะคะพิมรู้สึกว่าSis2Sis คือแบบตอบโจทย์มากเลยนะสำหรับคนที่แบบอยากได้ไอเทมราคาน่ารักน่ารักนะคะอย่างอันนี้นะคะเป็นสี Orange Tart นะคะสี31ซึ่งลิปของเขาก็ออกมาหลายสีเหมือนกันนะโอ้มีความเกาอ่ะมีความแบบเอ้ยสวยใดๆก็เพื่อนๆลองไปดูนะคะอันนี้ราคา49 บาทนะจ๊ะมาที่ลิปตัวสุดท้ายแล้วทุกคนแต่ว่าเป็นตัวสุดท้ายที่แบบโอ้ยพิมชอบมากนะคะอันนี้ก็คือ Merrez'ca Glow Ink นะคะ Color Lip Tint นะสีนี้เป็นสี03นะคะ Tiger Lily พิมชอบมากเลยทุกคนเนี่ยคือมันจะมีความแบบฉ่ำมันจะมีความหอมมันจะมีความแบบปากสวยอะเนื้อเขาก็ค่อนข้างนุ่มนะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะแต่ว่าพิมรู้สึกว่ามันแอบเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหานะแล้วถามว่าติดทนไหมตัวนี้ค่อนข้างติดทนนะเพราะว่าเนื้อของเขามันเป็นเหมือนแบบเนื้อ tint อะพอมันมีความเป็น tint มันก็จะมีความติดทนนะคะโอเคนี่ก็เป็นสี03นะคะเพื่อนๆลองไปหาซื้อกันในเซเว่นนะจ๊ะอันนี้ราคา59 บาท โอเคค่ะทุกคนแล้วนี่นะคะก็เป็นสกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางนะคะที่พิมพ์รวบรวมมาจากในเซเว่นนะคะในราคาไม่เกิน100 บาทนะคะก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พิมพ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะพิมพ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ